หมดแรงลงไปใหม่
ไม่แต่ถ้ามันได้รอบถึงมัน
ดันขึ้นมาใหม่
มีแรงแล้ว
ให้ 20% พอ
นี่ 20% คืออะไร 20%
ความยากอ่ะ 20%
เดี๋ยวเตอร์นอนนู่น
ไม่เอานอนตรง ไหนดูโลไหน ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า เอาดิเอาดิเอาโลโลไหนดูโล ยกได้ยกได้1 2 3อีกทีอ่ะเดี๋ยวช่วย แล้วประคองกันนะ
หมอขาเรา
ครับนี่ขึ้นดิ ครับไป อ่ะดิตั้งไปนะ เดี๋ยวอีกทีทางก่อนทางก่อนทางก่อน สู้ๆหันมาก่อนหันมากล้องหันมากล้อง ดูโลกันนะครับ ตอนนี้อยู่ชานอะไรซาร่าซานลานอะไรไม่รู้โอเคไปกันต่อเอา เออ โอเค เอาไป
ถ่ายไปแล้ว
ก๊อกสองก๊อกแรกจะเบาหน่อย ก๊อกสอง แตะปล่อยแตะปล่อยแตะปล่อยอย่าล็อกอย่าล็อกอย่าล็อกล้อ อย่าล็อกล้อแบบนั้นล้ม ต้องไหลมา
จะล้างทำไมตรงเดี๋ยวก็เลย
ดับเครื่องไหลลงมาก็ได้ปลอดภัย หันระวังระวังลื่นระวังลื่นมาฝั่งนี้ นี่ลงกระถาด้วย ลงกระถาด้วย
กูไม่มาอีกคนนะกู
น่าอร่อยนะ
คือในห้องน่าจะกลางวัน
กินน่าอร่อย
นี่หลับก่อนนะ
<laughs>
ทั้งวันไม่ต้องนอน
แล้วไอ้อะไรนะอะโวคาโดนี่
อะโวคาโดช้อนเงินก็คือลานกลางเต็นท์ ร้านอะโวคาโดช้อน อะโวคาโดสองลาน ชอบกัน อยู่ตรงนี้มันเป็นอะไรที่ยากแม้แต่หาลาน ยกเว้นลานตัวเองเจียไม่ได้ น้ำมาจาก เมื่อก่อนมันแพงถ้าอีกคนขึ้นมา10,000ก็ได้สุดท้ายก็ต้องโดนเบรกอีก รักษาทางไว้น้องเข็นขึ้นไม่ได้เงินขึ้นไม่ได้เลย
เพราะว่าเดี๋ยวคนมาเซ็นของเยอะ
ใช่
ก็เลยเป็นที่มา
สุดท้ายเราก็เลยปลงเรื่องลูกแล้ว ช่วงชีวิตมัน
ดำเนินต่อ
ใช่เราเครียดมันเราอยู่ร้านเรามีความสุขเราขึ้นมาแรกๆเราก็มีความสุขอยู่ไปอยู่มาเครียดหลายอย่างเว้ย รายได้เรื่องทางเรื่องสัญญาณเรื่องน้ำเรื่องความมั่นคงในชีวิตสุดท้ายเราก็เลยปลงเสร็จเป็นบัญชีเมีย4,000 บาทชาวบ้านเขายังไม่เคยรู้เพราะว่าเรายังแป้งว่าเราหัวเราะว่าเราเป็นคนแปลก ท้องปวดยาก เราก็ติดต่อเลยว่าเมียที่ล้านบาทเขาก็ไปเปิดบัญชีเขาโอนของว่าเขาอยู่โรงพยาบาลเมีย ก็ในบัญชีตั้ง8,000ก็เลยตกใจเฮ้ยเมียที่มันปล่อยเซ็นอย่างนี้เซ็นเตอร์ท่านก็ที่พ่ายแล้วนะ
มีเพิ่ม
ในหัวเราให้มาเซ็นเตอร์ท่านไงสุดท้ายตัดคำว่าเธอออกก็เลยเป็นที่มาเซ็นท่านแต่นี่ไม่ตังค์ไม่มี พอดีช่วงนั้นไอ้ที่ช่วงไข่ตกกระแทกกันเตียงหักก็เลยนางหัวเตียงลงมาเคียน เอาหัวแล้วกระแทกเตียงหัก
กระแทกแล้วเตียงหักเลยไม่ธรรมดานะ
เตียงหัก นี่ก็คือหัวเตียง
มีพอจะมีกลิ่นอยู่ไหมเดี๋ยวพี่เขาไปดมพิสูจน์หน่อย
ขอเวลาตั้งสาย15 นาทีนะครับ
ยังหายนานเลยหายเป็น
ของผมเนี่ย จริงๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ
ก็เลยว่า
อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใครก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ ก็ยอมเธอ